เฮ้ยเปื้อนที่นอนหมดแล้วว่ะ <laughs> เหมือนลาบนิดๆนะ <laughs> จะพองไปไหน อือหืออือหือ มีถั่วไหม <laughs> สวัสดีครับผมเจแปนนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่องมาดูเจครับวันนี้นะครับผมได้ไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับแล้วก็เดินไปเห็นเนี่ยฮะขนมโก๋แก่ครับซึ่งผมมองไปเห็นเนี่ยมันมีโอ้โหหลากหลายรสมากนะครับผมก็เลยมีความสงสัยว่าเออมันจะมีรสชาติที่แตกต่างหรือว่าเหมือนกันยังไงบ้างนะครับวันนี้ผมก็เลยซื้อมาทุกรสเลยนะครับได้มาก็คือสิบเก้ารสชาตินะครับผมแล้วก็มาลองดูว่าแต่ละรสชาตินะครับมันจะมีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วก็อันไหนจะอร่อยอันไหนจะไม่อร่อยหรือถูกใจสำหรับผมนะครับผมขนมโก๋แก่นะครับผมจะขอแบ่งแยกออกเป็นโก๋แก่ที่เป็นแบบถั่วลิสงนะครับถั่วลิสงแบบนี้นะฮะถั่วลันเตาครับถั่วเขียวถั่วปากอ้าครับอัลมอนด์ครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะแยกออกเป็นส่วนๆก่อนแล้วกันนะครับผมจะขอเริ่มจากถั่วลิสงก่อนนะครับเดี๋ยวไปชิมกันครับเริ่มกันที่รสต้นตำรับก่อนครับผม รสกะทินะครับ อ้าวแกะไม่ได้ว่ะ มา เขาจะมีรสชาติที่หวานนิดๆเค็มหน่อยๆส่วนมากจะออกไปทางมันมากกว่านะครับอันนี้หลายๆคนก็คุ้นเคยกันดีแหละนะครับต่อไปอันนี้เป็นถั่วลิสงรสไทยทรงเครื่องนะครับเดี๋ยวไปลองชิมกันครับ หืม เหมือนกับมีเครื่องเทศมีอะไรอยู่ในนั้น โอ้โหกลิ่นแบบไทยจริงๆครับกลิ่นเหมือนอะไรวะ เหมือนลาบนิดๆนะ อืม อร่อยดีครับ อืมเขาบอกว่าเขาใส่ผงปรุงรสต้มยำนะครับอันนี้ ทำไมผมคิดว่ามันเป็นลาบวะ <laughs> ต่อไปฮะถั่วลิสงเยื่อแดงโรยเกลือนะครับอันนี้ก็เหมือนเป็นถั่วลิสงที่เอามาคั่วหรือเปล่าแล้วก็โรยเกลือนะครับ อืมอันนี้ก็เหมือนกับถั่วถั่วลิสงที่เราเอามาคั่วนะครับแล้วก็โรยเกลือเข้าไปนิดหน่อย อันนี้ถั่วลิสงอบเกลือนะครับ ถั่วลิสงอบเกลือนี้นะ เม็ดใหญ่เลยนะฮะ อันนี้จะมีความเหนียวจะมีความเหนียวมากกว่าอันนี้นะครับ เหมือนกับเป็นถั่วคนละสายพันธุ์ป่ะอืม แต่ก็โอเคครับอร่อยดีอันนี้เป็นถั่วลิสงฝักอบกรอบชนิดเค็มอืมก็เหมือนกับถั่วลิสงที่เป็นที่เป็นลูกใหญ่ๆมาเลยนะครับ นี่ครับทุกคนโอ้เม็ดนึกว่าโอ้โห เม็ดใหญ่มาก โอ้แย่แล้ว เออแต่เขากรอบจริงนะฮะเฮ้ยเปื้อนที่นอนหมดแล้วว่ะ <laughs> อ่ะชิมแค่นี้ก่อนนะครับ อืมอันนี้กลิ่นถั่วคือแบบถั่วจริงๆอะครับเพราะว่าเขาคือถั่วจริงๆ <laughs> โก๋แก่แม็กซ์ถั่วอบพองขีดสุดแห่งความพองครับเขาบอกงั้น โอ้โหอืมคนดูครับ จะพองไปไหน อืม ชิมลูกหนึ่งก่อนดีกว่า อืมรสปลาหมึกนะครับ อันนี้เป็นรสปลาหมึกอร่อยดี มีความเป็นแบบเหมือนขนมอบกรอบที่ใส่กลิ่นปลาหมึกเข้าไปนะครับแล้วก็จะมีความมันจากถั่วออกมาด้วยอร่อยดีครับอร่อยดี อืมเพิ่งเคยชิมแล้วเนี่ยรสต่อไปครับโก๋แก่แม็กซ์ถั่วอบพองนะครับอันนี้รสชีสนะครับ อือหือ กลิ่นชีส ปกติผมจะไม่ชอบกลิ่นชีสมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ อันนี้น่าจะอยู่ที่ความชอบนะครับส่วนตัวผม ไม่ชอบชีสเท่าไหร่นะฮะเออรสต่อไปถั่วลิสงอบรสธรรมชาติไม่ใส่เกลือนะฮะอันนี้ไม่ใส่เกลือนะครับ เดี๋ยวลองชิม อืมผมอยากรู้มากเลยถั่วพันธุ์อะไร <laughs> มันดีครับแล้วต่อไปนะครับโก๋แก่แม็กอันนี้รสวาซาบิซอสญี่ปุ่นนะครับอันนี้รสวาซาบินะ ปกติถ้ากินกับเอ่อ ซูชิงี้ก็น่าจะโอเคนะครับแต่ว่าเอามาใส่ตรงนี้แล้วผมไม่แน่ใจเหมือนกัน อือหืออือหือ กลิ่นวาซาบิมาเต็มเลยครับแต่ก็อร่อยดีครับจะมีรสชาติแบบความมันนะครับอมแบบเค็มๆนิดๆนะฮะแล้วก็มาตัดกับกลิ่นวาซาบิถือว่าเข้ากันดีครับแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้รสไก่นะครับรสไก่ ห่อใหญ่เลยผมหาห่อเล็กไม่เจอหรือว่าเขาไม่ได้ขายห่อเล็กไม่รู้นะ เหมือนกับของต้นตำรับอะครับแต่ว่าเอามาทำเป็นรสไก่ มันแต่งกลิ่นทั่วๆไปครับแต่ก็โอเค ต่อไปขอเป็น อัลมอนด์ดีกว่าอัลมอนด์มีสองรสนะครับมีอัลมอนด์อบเกลือนะครับสีน้ำเงินอัลมอนด์อบเกลือนะฮะแล้วก็ถั่วอัลมอนด์อบนะครับที่น่าจะไม่ใส่อะไรเลยมั้งนะครับไม่ทอดด้วยเขาบอกนะเดี๋ยวผมจะชิมเอาไม่ใส่เกลือก่อนดีกว่านี่เขามีฉลากอันนี้ด้วยนะเขาบอกว่าทางเลือกสุขภาพนะครับเนี่ย เขียวๆตรงนี้นะนะฮะ มันไม่ใช่โก๋แก่นี่หว่า เออใช่เมื่อกี้บอกไม่ใช่โก๋แก่มันไม่ใช่โก๋แก่ตรงไหนวะ โอเคโก๋แก่น่าจะเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง <laughs> อัลมอนด์นะครับ ห่อนี้เนี่ยสามสิบห้าบาทเลยนะครับทุกคนมันอยู่ที่สามสิบห้ากรัมนะเดี๋ยวผมจะลองชิมก่อนว่ามันเป็นยังไง มันก็คืออัลมอนด์อบอะครับมันก็มันดีนะเดี๋ยวลองชิมอบเกลือดู อัลมอนด์อบเกลือโว้ <laughs> เกลือเต็มเม็ดเลยครับ ดูแปลกๆนะครับมันเหมือนจะไม่ค่อยเข้าน้ำเข้าเนื้ออะไรกันสักหน่อย แต่ <laughs> ถ้าเอาไปทำอย่างอื่นก็น่าจะโอเคแหละครับ สองรสนี้เนาะเอาไปใส่ขนมใส่อะไรเงี้ยฮะลองมะม่วงหิมพานต์ดีกว่าเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบเกลือนะครับอันนี้อบเกลือนะ อืมความเค็มไม่ได้มากเท่าไหร่แต่พอเคี้ยวๆไปอ่ะมันจะเหมือนกับมีกลิ่นมีกลิ่นนมเหมือนกลิ่นนมผงอะครับแต่ว่าเขาน่าจะไม่ได้ใส่มั้งมันน่าจะเป็นกลิ่นของมะม่วงของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ อืม อร่อยดีครับ เอออันนี้ชอบชอบต่อไปเอาเป็นถั่วปากอ้าดีกว่า มีสามรสนะครับเดี๋ยวลองรสอันนี้ดีกว่าอบเกลือก่อนอืมนี่นะฮะมันก็จะเป็น เมล็ดของถั่วปากอ้านั่นแหละครับ นี่ อืม ก็จะมีความเป็นรสถั่วปากอ้าอยู่คือมันเหมือนกับถั่วเขียวปะ นะฮะความมันจะไม่ค่อยเท่าไหร่จะไม่สู้เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อัลมอนด์หรือว่าถั่วลิสงนะฮะ แต่ก็ถือว่าโอเคครับทีนี้รสไก่วิงแซบนะครับโอ้เอาไว้ที่หลังดีกว่าผมคิดว่าผมน่าจะชอบอันนี้นะเอาไว้ที่หลังดีกว่า <laughs> เอารสพริกก่อนครับ รสพริกโอ้โหกลิ่นพริกออกมาเลยนะฮะเนี่ยฮะ อืม อืม ได้ได้ได้ มันจะมีความความเผ็ดนิดๆนะฮะไม่ได้เผ็ดมากแล้วมันก็จะมีความแบบความเค็มขึ้นมานิดหน่อยนะครับผมโอเคครับอร่อยดีแต่ถามว่ามันมันคาดเชือกจริงเปล่า เออมันคาดเชือกจริงครับทุกคนดูดิ มันคาดเชือกจริงๆครับ เออ เนาะ ทีนี้เอารสไก่วิงแซ่บนะฮะ นี่ครับ อืม ผมชิมไปละ ชอบครับต่อไปเดี๋ยวผมจะลองชิม อันนี้นะถั่วลันเตานะครับผมถั่วลันเตาเด้อ เอาโรยเกลือก่อน โห เอาไปกินเล่นได้ครับเหมือนเป็นกับแกล้มนี้ก็ได้ครับ <laughs> เอออันต่อไป ถั่วลันเตาอบกรอบรสซอสพริกศรีราชาเขาบอกงั้นนะครับ อืมความเป็นสีส้มนะฮะความเป็นสีส้มดูดิ อืม เข้ากันดีมากครับซอสพริกศรีราชาเขาบอกงั้นกินคู่กับอะไรเนี่ยถั่วลันเตาซึ่งเขาก็ทำเข้ากันอยู่ <laughs> อร่อยครับอร่อยชอบชอบอันนี้ชอบ แล้วสุดท้ายนะครับคืออันนี้ฮะถั่วเขียวโรยเกลือที่ที่แต่ก่อนมันจะเป็นซองเล็กๆยาวๆอะครับใส่ซองสีใสๆนะแล้วก็เอามาใส่เกลือคั่วแล้วก็อันเนี้ยคนก็จะชอบถามหา มีถั่วไหม <laughs> สมัยนั้นนะครับสมัยที่ผมอยู่มัธยมนะเพื่อนๆจะชอบถามหากันแบบนี้แต่ผมเพิ่งรู้นะว่าโก๋แก่ก็ทำถั่วแบบนี้เหมือนกัน เอาไปกินเล่นได้ครับแต่ว่ากินบ่อยๆไม่น่าจะดีนะเพราะว่าเครื่องปรุงก็มีแต่เกลือนะครับเอาละครับมาถึงตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกและว่าอันไหนที่ผมชอบนะครับแล้วก็อันไหนที่ธรรมดาธรรมดาเลยนะครับอาจจะกินกินได้ทั่วๆไปแต่ว่าอาจจะกินได้ไม่เยอะนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาอันที่ผมชอบก่อนแล้วกันนะครับมีอยู่แปดรสด้วยกันนะครับผมอันแรกครับรสกะทิของผมฮะอันนี้ชอบพ่อผมก็ชอบกินเหมือนกันนะไปเซเว่นเนี่ยต้องบอกว่าซื้อโก๋แก่มาให้หน่อยนะครับ <laughs> ต่อไปนะครับเป็นเนี่ยฮะถั่วลิสงรสไทยทรงเครื่องอันนี้อือหือคือกลิ่นแบบกลิ่นต้มยำอะครับทุกคนมันหอมมากจริงอร่อยครับเวลาเคี้ยวไปอย่างเงี้ยทั้งความมันความหอมแล้วก็ด้วยความที่เป็นแบบเครื่องเทศของไทยอะครับมันก็เลยทำให้มันเข้ากันครับ อร่อยดีครับชอบส่วนอันที่สามนะครับเป็นถั่วลิสงเยื่อแดงโรยเกลือนะครับซึ่งมันโรยเกลือเหมือนกันกับอันนี้เออไม่ใช่โรยเกลืออันนี้อบเกลือแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันมีความหนืดๆมากกว่านะผมว่าแต่ว่าอันเนี้ยมันจะออกมันๆไปมากกว่านะครับแล้วมันก็จะกรุบกรุบกรอบๆกว่าผมก็เลยชอบอันนี้มากกว่านะครับอันที่สี่นะครับก็คือโก๋แก่แม็กซ์นะครับถั่วอบพองนะครับผมรสปลาหมึกครับอันนี้ถ้าเอาไปกินแบบไปรองท้องไว้ก่อนได้เอออันนี้ชอบชอบแล้วก็โก๋แก่แม็กซ์นะครับถั่วอบพองนี่แหละนะครับผมวาซาบิครับ กินเข้าไปถ้าสมมุติว่ากินเข้าไปเยอะๆพร้อมกันเนี่ยโอ้โหผมว่ามันมันต้องขึ้นจมูกแน่เลยนะฮะ <laughs> อันนี้ก็ชอบครับผมเมล็ดมะม่วงหิมพานต์อันนี้ผมชอบนะผมชอบคือตอนเคี้ยวไปอ่ะมันก็ไม่ได้อะไรมากหรอกแต่ว่าพอเคี้ยวไปสักพักนะครับพอเคี้ยวไปสักพักเนี่ยมันจะมีกลิ่นของเหมือนกับนมผงอ่ะตามมาแล้วมันก็จะทำให้มันรู้สึกแบบมันๆไปด้วยนะครับผมก็เลยชอบนะ อันที่เจ็ดนะครับอันที่เจ็ดจะเป็นถั่วปากอ้านะครับเคลือบไก่เคลือบไก่เคลือบไก่ รสวิงแซบ อืมอันนี้มันไม่ได้มันนะครับระดับความชอบของผมก็ลดลงนิดนึงเนาะผมชอบกินแบบมันๆเนาะนะครับแต่ว่าผมชอบที่เขาใส่รสไก่วิงแซบมานะครับแต่ว่ามันอาจจะเค็มไปนิดนึงนะครับก็ถือว่าโอเคชอบครับแล้วก็ถั่วลันเตาอบกรอบนะครับรสซอสพริกศรีราชาอันนี้กินคือเหมือนกินซอสพริกกับไก่สักอย่างเนี่ยฮะแต่แค่มาเปลี่ยนเป็นเป็นถั่วลันเตาเฉยๆนะครับผม อืม อร่อยดีส่วนที่เหลือนะครับที่เหลือไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะแต่ว่ามันมีความรู้สึกว่า ยังไงอะอย่างอันเนี้ยเขาก็คือถั่วครับถ้าสมมุติว่าเราเอออยากกินถั่วถั่วอบถั่วอะไรเงี้ยครับก็ซื้อมากินได้นะฮะเอาไปทำอาหารต่อได้นะครับอย่างเช่นน้ำจิ้มที่ใส่ถั่วครับน้ำจิ้มอะไรแปะซะหรือเปล่านะครับอืมอันนี้ก็เอาไปทำได้นะครับเพราะว่าเขาเขาเหมือนไม่ได้ใส่อะไรเลยนั่นแหละครับแล้วก็ไอตัวนี้ก็ได้บอกไปแล้วนะครับว่าผมผมคิดว่าตัวนี้มันมันหนึบๆกว่ามันไม่ค่อยกรุบกรอบเท่าไหร่ผมก็เลยอืมชอบอีกอันหนึ่งมากกว่าอันนี้ครับถั่วอบพองรสชีสผมไม่ชอบชีสเลยอ่ะมันกลิ่นแรงมากนะครับผมก็เลยโอเคอันนี้ถือว่าไม่ชอบนะฮะแล้วก็ถั่วลิสงรสธรรมชาตินะฮะอันนี้ก็ถั่วเหมือนกันเลยกับถั่วที่อบเกลือเมื่อกี้นะครับมันจะมีความรู้สึกแบบว่าหนึบๆอะครับหนึบๆหนืดๆหน่อยมันก็เลยทำให้เคี้ยวยากหน่อยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วก็รสไก่ครับรสไก่เนี่ย จริงๆเขามันนะเขาอร่อยด้วยแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรสไก่แล้วมันมีความมันเหมือนเหมือนเราจะกินของหวานแต่ว่าเราเหมือนได้กลิ่นไก่อยู่อย่างเงี้ยฮะ <laughs> เออแต่จริงๆรสอื่นมันก็มีปะวะอย่างรสปลาหมึกก็มีเออทำไมไม่คิดอย่างนั้นไม่รู้เออ นั่นแหละครับไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ส่วนอัลมอนด์อัลมอนด์อันนี้ไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะแต่ว่าเขามีความยังไงอ่ะถ้าเอาไปทำอย่างอื่นต่อก็น่าจะโอเคนะครับอย่างเอาไปใส่ขนมอันเนี้ยเออชอบนะครับแต่ว่าถ้าให้กินเล่นๆอย่างเงี้ย ผมคิดว่าน่าจะยังไม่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 ดีเท่าไหร่ส่วนตัวผมนะแล้วก็ไอ้รสอบเกลืออันนี้ก็คล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าอันนี้จะมีรสเกลือเข้ามานิดนึงครับแล้วก็ถั่วปากอ้าอบเกลือนะครับตัวนี้มันไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะผมว่านะ นะครับด้วยความที่ผมชอบความมันด้วยแหละมั้งถั่วปากอ้ารสพริกครับอันนี้เนี่ยมันจะมีความคล้ายๆกับที่เขาใส่รสวิงแซบมานะฮะแต่ว่าเขามีความเป็นพริกเยอะกว่า อันต่อไปนะครับถั่วลันเตาโรยเกลืออันนี้คือธรรมดาทั่วไปเลยนะครับถ้าคนที่ชอบก็คือชอบคนที่ไม่ชอบก็คือไม่ชอบส่วนตัวผมผมคิดว่าผมกินได้แต่ผมไม่ได้ชอบครับแล้วก็ถั่วเขียวนะฮะอันนี้ก็เอาไว้กินเล่นได้ครับผมแต่ว่าไม่รู้ดิผมคิดว่าผมไม่ชอบมั้งนะครับ <laughs> นั่นแหละครับทุกคนก็อย่างที่ผมได้รีวิวไปนะครับว่าแต่ละรสชาตินะเป็นยังไงนะฮะแล้วก็มีรสชาติไหนที่ผมชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับทุกคนก็สามารถไปลองชิมกันดูได้นะครับซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับทุกสาขาเลยนะครับก็ถ้าใครชอบก็ลองแคปไปดูนะครับแล้วก็ไปซื้อตามได้ว่าอยากลองชิมรสไหนนะครับก็ลองไปซื้อดูโก๋แก่เขาทำมาหลากหลายรสมากแล้วผมก็อยากรู้ว่ามันจะมีความแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับผมก็เลยลองซื้อมานะครับว่าแต่ละรสชาติเนี่ยเออเขามีแบบ signature เป็นของตัวเองยังไงบ้างในแต่ละรสนะครับนั่นแหละครับสำหรับการรีวิวโก๋แก่นะครับขนมถั่วอบกรอบทอดด้วยไหมไม่รู้ <laughs> นั่นแหละครับสำหรับใครที่อยากลองนะครับก็ลองไปหาซื้อกันดูได้ครับผมที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับหรือว่าร้านค้าทั่วๆไปก็น่าจะมีขายเหมือนกันนะครับแต่ว่าอาจจะมีไม่ครบทุกรสหรือเปล่านะครับสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับผมด้วยนะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับยังไม่กด subscribe นะครับช่วยกด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันได้ใหม่ในช่องมาดูเจนะครับกับผมเจแปนไปแล้วครับผมบ๊ายบาย